พระสมเด็จลงรักดำปิดทอง การพิจารณารักแห้งกรอบหลุดร่อน และความเก่าตามธรรมชาติ ซึ่งมีสภาพที่ รักแห้งกรอบหลุดร่อน เปิดให้เห็นเนื้อพระภายใน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของความเก่า ที่เกิดขึ้นกับพระสมเด็จแท้ ที่ผ่านกาลเวลายาวนาน การพิจารณาพระสมเด็จในลักษณะนี้ จะต้องอาศัยหลักการดูความเก่าของรักและทอง ควบคู่ไปกับพิจารณาเนื้อพระและพิมพ์ทรง การลงรักปิดทองบนพระสมเด็จ มีจุดประสงค์เพื่อรักษาเนื้อพระ และเพิ่มความสวยงาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป รักและทองจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการชี้ขาดความแท้ รักเก่าที่แท้จริง โดยเฉพาะรักน้ำดำ หรือรักจีนจะมีคุณสมบัติในการซึมซับ และยึดเกาะกับผิวเนื้อพระอย่างแน่นหนามาก แม้รักจะแห้งกรอบ จนหลุดร่อนออกไปเอง ตามธรรมชาติไม่ใช่จากการลอกด้วยน้ำยา ส่วนที่หลงเหลืออยู่ในซอกลึก ร่องพิมพ์หรือรูพรุนของเนื้อพระ จะยังคงมีความแข็งแกร่งและฝังลึกอยู่ ร่องรอยการหลุดร่อน เมื่อรักแห้งกรอบและหลุดลอกออกเอง จะเปิดเผยให้เห็น ผิวเนื้อพระที่ไม่ถูกทำลายโดยสารเคมีใดๆ บางครั้งอาจเหลือเป็นฝ้ารัก สีเทาหรือดำจางๆ ซึมอยู่ในผิวเนื้อพระ หรือในร่องรอยปริแตกขนาดเล็ก รอยรานที่รักได้ซึมเข้าไป แล้วเกิดการแข็งตัวตามธรรมชาติ ความแตกต่างกับรักปลอม หรือรักรุ่นใหม่ๆ หรือสีดำที่นำมาทาแทนรัก เมื่อถูกลอกล้างจะหลุดออกง่าย ไม่มีการยึดเกาะที่ฝังแน่นลึก เหมือนรักเก่าที่มีอายุมาก ลักษณะของทองเก่า ทองคำเปลวที่ปิดทับบนรักดำ จะต้องมีสภาพที่สอดคล้อง กับความเก่าของรักโดยจะมีการผุกร่อนหรือขาดแหว่ง ไปพร้อมกับรักที่แห้งกรอบ สภาพของทองที่หลงเหลืออยู่มักจะดู เก่าซีดหรือหมองคล้ำ ไปตามกาลเวลาอาจมีร่องรอยของ สนิมทองแดง แดงแกมน้ำตาล ซึ่งเกิดจากส่วนผสม ของทองคำเปลวโบราณ การติดแน่นในซอก ชิ้นส่วนของทองคำเปลวที่ยังคงติดแน่นอยู่ โดยเฉพาะในส่วนที่รักยังคงสภาพดี หรือในซอกลึก จะแสดงถึงความเก่าและธรรมชาติ ของการปิดทองแบบโบราณ เมื่อรักและทองหลุดล่อน ออกจะเผยให้เห็นเนื้อพระที่แท้จริง ซึ่งต้องเป็นไปตามคุณสมบัติ ของพระสมเด็จวัดระฆัง หรือพระสมเด็จที่สร้างโดยสมเด็จ พระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี เช่น ความหนึบนุ่มและแห้งแกร่ง เนื้อพระต้องมีความหนึบนุ่มตามอายุ แต่แห้งแกร่งและซึมซับความชื้นในอากาศน้อย มวลสารต้องปรากฏ มวลสารเช่นเม็ดพระธาตุสีขาว เศษก้านธูป ผงพุทธคุณ ผงอิฐแดง กากดำ มักเป็นผงใบลานเผาหรือผงถ่าน ที่กระจายตัวอยู่ในเนื้อพระ รอยแยกรอยยับและรอยปริสังเกต รอยแตกลายงานเล็กๆ หรือรอยยุบ รอยย่นของผิวพระที่เกิดจากการหดตัว และตกผลึกของปูนตามธรรมชาติ ซึ่งร่องรอยเหล่านี้ มักมีคราบรักดำบางๆซึมอยู่ รอยปูไต่ ด้านหลัง หากเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้ ด้านหลังอาจมีรอยปริตามขอบหรือรอยกาบหมาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการหดตัวของเนื้อพระ และการตัดตอกแบบโบราณ ความตื้นลึกของรัก สังเกตว่ารักดำที่หลงเหลืออยู่เป็นเพียงชั้นบางๆ ที่เคลือบผิว หรือมีการซึมเข้าไปในร่องลึกของพิมพ์ ซึ่งเป็นธรรมชาติของรักเก่าที่เกาะติดแน่น พระสมเด็จองค์นี้มีลักษณะที่สอดคล้อง กับพระเก่าที่มีการลงรักดำปิดทองตาม แบบโบราณ รักดำปรากฏเป็นคราบสีดำหนาบ้างบางบ้าง และมีการหลุดร่อนไปในหลายบริเวณ ทองคำเปลว ยังคงหลงเหลือชิ้นทองเก่า สีทองสุกอร่ามและสีหมองตามกาลเวลา เนื้อพระ บริเวณที่รักหลุดล่อนออกไปเผยให้เห็นเนื้อพระสีขาวอมเหลือง อาจเกิดจากน้ำรงที่ทาไว้ก่อนลงรัก ซึ่งดูแห้ง แกร่งและมีร่องรอยของความเก่าตามธรรมชาติ ส่องพระกับสหมิตร